Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็ได้นำ พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เป็นพิมพ์ฐานคู่ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมและก็ได้ศึกษากันนะครับ ซึ่งในลำดับตอนต้นนะครับ ผมก็จะให้เพื่อนๆ ดู ผิวพรรณวรรณะของพระองค์นี้ก่อนนะครับ ว่าลักษณะของผิวพรรณวรรณะเป็นอย่างไร โทนสีแบบไหน นะครับ แล้วก็คราบกุที่มาติดเนี่ย ลักษณะเป็นยังไงนะครับ จะให้เพื่อนๆได้พิจารณากันนะครับ อย่างคราบที่เห็นเนี่ยนะครับ ทางด้านหน้าองค์พระเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นคราบที่ ติดแน่นนะครับ ไม่สามารถเอาออกหรือทำความสะอาดได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าบางจุดเนี่ยคือติดกับผิวติดกับเนื้อพระเลยนะครับ ถ้าจะทำความสะอาดกันจริงๆก็ต้องใช้เวลา พอสมควรเลยนะครับ ส่วนผิวพรรณวรรณะของ เนื้อขององค์พระเนี่ยนะครับ ก็ มีการ สร้างเนื้อนะครับ เนื้อปูนนะครับขึ้นมานะครับ ใต้ ของคาบกุนะครับ ในบางส่วนนะครับก็ จะสร้างขึ้นมาเป็นชั้นๆนะครับ แล้วก็ ทับ ของคาบกุก็มีนะครับ แต่ละจุดของพื้นที่ที่สร้างบน องค์พระเนี่ยจะ ไม่เท่ากันนะครับ บางจุดก็จะสร้างเยอะ บางจุดก็สร้างไม่เยอะนะครับ เห็นไหมครับ ด้านข้างขององค์พระนะครับ ก็จะมี คราบที่อยู่ในกุมา ติด ทั่วองค์นะครับ ติดทั่วองค์ไม่ว่าจะด้านข้างด้านหน้า และด้านหลังนะครับ ตรงไหนที่เป็น มวลสารที่เป็นอินทรีย์นะครับ ก็สามารถย่อยสลายได้นะครับ ก็จะเป็นรูเป็นช่อง บนผิวขององค์พระ คราบปูนขาวที่ขึ้นมานะครับ เป็นคราบอะลาโกไนท์ที่ ติดอยู่ทั่วไปขององค์พระนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นส่วนลึกนะครับ ที่นิ้วมือเราสัมผัสไม่ถึงเนี่ย มันจะติดเห็นชัดนะครับ เป็นคราบขาวๆ เห็นไหมฮะ แต่ถ้า อันไหนที่เป็นความนูน นะครับ หน้าอกนะครับ ขา และก็ฐานนะครับ พวกนี้ครับเวลาถูกจับบ่อยๆก็ไป ลบแนวคราบ ของปูนตัวนี้ออกไปนะครับ เนี่ยครับ เห็นอย่างนี้ไม่ใช่ล้างง่ายๆนะครับล้างยาก นะครับ ต้องใจเย็นนะครับ เนื้อผิวเนื้อปูนนะครับเมื่อขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยครับ มันจะเป็นเม็ดของ น้ำผสาน นะครับพวกตังอิ้วเนี่ยฮะพอขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ย มาเจอ สักพักหนึ่งก็จะมีเหมือนกับผงปูนนะครับ จะลอยขึ้นมานะครับอยู่ในเม็ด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  ของ ตังอิ้วนะครับ ตังอิ้วเนี่ยมันจะมาพร้อมความชื้นความชื้นเนี่ยพอขึ้นมาบนพื้นผิวมันก็จะ ระเหยไปนะครับเหลือตังอิ้วเมื่อตังอิ้วแห้งเมื่อไหร่ยุบตัวเมื่อไหร่มันจะทิ้งเนื้อปูนที่ ลอยขึ้นมาอยู่ในตังอิ้วเนี่ยบนพื้นผิวขององค์พระนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ทับถมเป็นชั้นๆนะครับ มากบ้างน้อยบ้างแต่ละจุดจะไม่เท่ากันนะครับ จะขึ้นมาเหมือนกับ เหงื่อเวลาออกกำลังกายจะมีเม็ดเหงื่อขึ้น ตามผิวกายเรานะครับเป็นจุดๆจะเป็นอย่างนั้นนะครับ พอแห้งแล้วมันก็จะทิ้งปูนไว้ข้างบนนะครับเป็นอะลาโกไนท์ไว้ พอผ่านกาลเวลาไปนานๆนะครับ มันก็จะเป็นแคลไซต์นะครับเคลือบบนผิวพระ นะครับ มากบ้างน้อยบ้างนะครับแล้วแต่นะครับ ซึ่งถ้าอายุประมาณ150กว่าปีขึ้นไปเนี่ยครับ ความหนา ของ ชั้น อะลาโกไนท์นะครับ มันจะมีความหนามากและเวลา ใช้น้ำยาเช็คเนี่ย น้ำยามันจะไม่แตก นะครับจะเป็นฟองใหญ่ๆค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ยด้านหลัง นะครับ จะมีคราบตังอิ้วน้ำตาล อ่อนน้ำตาลเข้มมีนะครับ แล้วก็พื้นผิวเนี่ยจะไม่เรียบก็คืออะลาโกไนท์ที่มันสร้างทับถมกันแต่ละช่วงเนี่ยครับ สร้างมากสร้างน้อยนะครับพอทับถมกันเนี่ย พื้นผิวจะ ไม่เรียบและจะมีความต่ำสูงที่แตกต่างกันนะครับทั้งที่ว่าพระออกใหม่ๆเนี่ยเวลาปั๊มพระขึ้นมาเนี่ยกดปุ๊บเนี่ยข้างหลังจะเรียบนะครับ พอผ่านกาลเวลามันสร้างปูนอย่างนี้แหละครับมันจะทำให้ผิวพระไม่เรียบ ครับอันนี้ก็เป็นกล้อง2เลนส์นะครับ เลนส์ใหญ่นะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นเลนส์ 30x นะครับ ก็ใช้ส่องดูรายละเอียดของ องค์พระนะครับ แบบไม่เจาะลึกนะครับก็จะเห็นรายละเอียดขององค์พระทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเป็น 60x นะครับซึ่งจะเป็นเลนส์ที่เจาะทะลุทะลวงนะครับ ถ้าคนที่ ดูพวกพระเนื้อผงพระสมเด็จอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้ในการเจาะดูเนื้อนะครับ จะให้รายละเอียด ดูแคลไซต์ดูอะไรมันจะให้รายละเอียดได้ดีมากนะครับแล้วก็จะมีไฟ2ดวงนะครับเนี่ยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมครับถ้าดู 60x ก็ปรับไปทางซ้ายนะครับดู 30x ก็ปรับมาทางขวานะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับที่ใช้ในการตรวจดูนะครับ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับว่ามีผงเหล็กไหลไพดำผสมอยู่หรือเปล่านะครับก็จะใช้แม่เหล็กแรงสูงอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง 1000x นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับใช้ดีมากครับตัวนี้ก็มีความเสถียรมากนะครับคือภาพ ไม่ เขาเรียกอะไรไม่คงเคงไปไม่คงเคงมานะครับเจาะลึกเห็นนะครับทำให้เราเห็นอะลาโกไนท์นะครับการก่อเกิดของ เนื้อปูนนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับจะมีจอให้ดูนะครับ อันนี้เขาจะมีจอมาให้เลยนะครับ ก็จะสะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับแต่ถ้าเราใช้รุ่นนี้ 1000X นะครับก็จะ ใช้ USB ที่ต่อจากตัวกล้องเนี่ยนะครับเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ในรุ่น Android นะครับก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ การใช้น้ำยาทดสอบแคลไซต์นะครับ ให้หยดน้ำยานะครับเพียง1หยดเล็กๆเท่านั้นนะครับ สังเกตการเกิดฟองนะครับ อย่างที่1เลยนะครับไม่มีฟองแสดงว่าพระไม่ได้ทำจาก ปูนเปลือกหอยนะครับอาจจะทำมาจากเรซินนะครับ2นะครับฟองเล็กเกาะติดอยู่ที่ผิวพระไม่ขยับไม่ขยื่นเลยนะครับจะเป็นพระใหม่นะครับ3ฟองเล็กลอยขึ้นเร็วเป็นพระที่อายุอยู่ในหลัก10ปีนะครับไม่ทันยุคสมเด็จโตนะครับ4ฟองเล็กและฟองใหญ่สลับกันลอยขึ้นนะครับเป็นพระที่มีอายุ อาจเป็นพระที่อยู่ในยุคปลายหรือยุคกลางที่ทันสมเด็จโตครับ5ฟองใหญ่ลอยขึ้นนะครับและอยู่ในหยดน้ำได้นานนะครับเป็นพระเก่ามีอายุนะครับเป็นพระยุคต้นที่สมเด็จโตสร้างแน่นอนขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมี3ข้อให้เลือกเราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ